สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้เอาหลักหน่วยล่างสูตร 3 มาฝากกันเนาะ หลังจากที่หลักหน่วยล่างสูตร 2 ได้ลงให้ไปแล้ว แต่ก่อนสิพามาเฮ็ด มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อนเนาะ คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็แต่ทางช่องก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ทำให้ได้โตที่สิเข้าเนาะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนปรับแผนใหม่ ก็หลักสิบก็เฮ็ดเป็นสามสูตร หลักหน่วยก็เฮ็ดเป็นสามสูตร เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเอามาเทียบกันว่าหลักสิบเทียบกันแล้วชนกันตัวไหน หลักหน่วยคือกัน เดี๋ยวเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวพามาเฮ็ดเลย ในสูตรหลักหน่วยสูตรที่ 3 ก็มีอยู่ว่าเอาหลักหมื่น หมื่น ไปบวกกับหลักสิบบน ได้เท่าไหร่ ก็เป็น 2 บวก 7 ก็เป็น 9 นับให้ได้หกตัวเหมือนเดิมเนาะ 9 ก็จะเป็น 0 1 2 3 4 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 30 หลักหน่วยก็คือเลข 0 นี้ก็เข้า ต่อไป หลักหมื่นคือเลข 6 บวกกับเลข 7 ก็จะเป็น 13 ถ้าเป็นเลข 13 ก็เอาเลข 3 ตั้ง มาเป็น 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 งวดนี้ออกอยู่ที่ 16 หลักหน่วยคือเลข 6 เนาะ ก็เข้าอีกงวดหนึ่ง ต่อมา หลักหมื่นคือเลข 2 หลักสิบคือเลข 0 ก็ได้ 2 ก็เอา 2 มาตั้ง ก็นับไป 2 แล้วก็ 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 62 หลักหน่วยคือเลข 2 ก็เข้าอีกงวดหนึ่ง ต่อไป หลักหมื่นเป็นเลข 6 หลักสิบเป็นเลข 3 ก็ได้ 9 9 ก็นับมาอีก 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ผลรางวัลของเลขล่างงวดล่าสุดออกอยู่ที่ 11 หลักหน่วยก็เป็นเลข 1 อันนี้ก็เข้าอีกงวด ก็เข้ามาทั้งหมด 4 งวดเนาะ ตั้งแต่ 16 มิถุนา 2566 จนมาถึงนี่ 31 กค 66 เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดในงวดวันที่ 16 สิงหา คืองวดล่าสุดเนาะ จะพามาดูว่า หลักหน่วยล่างสูตรที่ 3 จะเป็นเลขอะไร หลักหมื่นคือเลขอะไร เลข 6 แล้วก็หลักสิบคือเลข 5 บวกกันก็ได้ 11 คือเก่าละบัดนี้ ก็เอาเลข เฉพาะเลขข้างหลังคือเลข 1 บวกกันใน 11 คือ 1 เนาะ ก็ 1 ตั้ง แล้วก็นับไปเป็น 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ก็ได้มาทั้งหมด 6 ตัวเนาะ นี่ อันนี้ของสูตร 2 ที่ลงของคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะพามาดูเลย จะเป็น 1 2 3 4 5 6 นี่ก็จะ สูตร 3 หน่วยล่าง 16 สิงหา 66 ครบสามสูตรแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดเทียบชนให้เบิ่งตั้งแต่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเนาะ แต่ถ้าดูอย่างนี้แล้วดูคร่าวๆนี่ เฮาก็สิฮู้แล้วว่าเลขตัวใดมันชนกันแน่ นี่เนาะ สำหรับหลักหน่วยครบแล้วสามสูตร นี่ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ 3 เดี๋ยวคลิปต่อไปอย่างที่บอกก็จะเป็นคลิปเทียบ แล้วก็มาดูว่าเทียบแล้วมันชนตัวใด แล้วก็จะสรุปให้ดูเลยเนาะ ว่าเลขไหนสิมาในหลักสิบ ในหลักหน่วย กะนี่ล่ะ เบิ่งแล้วถ้าท่านผู้ชมคนใดบ่เข้าใจ อยากได้สูตร หรือว่าทำตามแล้วมันบ่ได้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าเสียงไม่ชัด ภาพไม่ชัด ตัวเลขบ่ชัด มองบ่ค่อยเห็นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวทางช่องก็สิพัฒนาเนาะ เฮ็ดให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรหรือว่าเรื่องการถ่ายคลิปค่ะ นี่ละ หลักหน่วยล่างเนาะ ครบแล้วสามสูตร กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมของทางช่อง หรือว่ากดติดตามของทางช่องเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรวยๆ ถูกหวยกันทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ